สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูสุปราณีหาดเมืองทิพย์โรงเรียนวัดแคใน วิชาอะไรที่คุณครูนีรับผิดชอบอยู่ เอ๊ะ เด็กๆคงรู้ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นี่ไง วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูนีจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องอะไร เอ๊ะ แต่คุณครูไม่บอกก่อนนะคะ ว่าคุณครูจะมีเรื่องอะไร เด็กๆแอตตา ตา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 นี่ เด็กๆเห็นอะไรไหม เด็กๆรู้จักไหมว่าอะไร เด็กๆ แต่คุณครูไม่บอกก่อนนะ แต่วันนี้คุณครูจะเรียนเรื่อง สวัสดีค่ะลูก วันนี้คุณครูสุปราณีหาดเมืองทิพย์จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะลูก โจทย์ปัญหาการลบ สาระความรู้ก็คือให้เราหาโจทย์ปัญหา การลบนะคะลูก จุดประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เข้าใจและ อธิบายโจทย์ปัญหาการลบได้ สอง หาโจทย์ปัญหาการลบต่างๆได้ สาม รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณครูมีอะไรตอนนี้ มีไม้หนีบผ้านะคะ ตัวหนีบผ้านะคะ ที่เด็กๆเห็นผู้ปกครองที่บ้านนะคะ มีกี่ตัวคะลูก สีชมพูกี่ตัวคะ มานับพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วสีฟ้ากี่ตัวคะลูก นับพร้อมๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะไปหาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะลูก เราลองดูก่อนนะคะ ดูสิคะ เท่ากันไหม สีฟ้ากับสีชมพู ดึงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ แล้วเหลือกี่ตัวคะลูก ทีนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะลูก เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะลูก เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็เมื่อกี้ที่น้องเห็นไม้หนีบผ้า ไม้หนีบผ้านะคะ กี่ตัวคะลูก หกตัว ลบด้วยไม้หนีบผ้าสีฟ้ากี่ตัวคะลูก สามตัว แล้วเครื่องหมายเท่ากับ และได้เท่าไหร่คะลูก ที่เด็กนับดูเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่คะลูก ได้สามนะคะ นี้คือเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เด็กๆเขียนนะคะลูก เด็กๆอีกนะคะว่า สมมุตินี้คุณครูมี มีอะไรคะ ขวดอะไรเด็กๆรู้จักไหม คุณครูมีขวดลังนกนะคะ มีขวดลังนกอยู่กี่ขวดคะลูก ลองช่วยนับคุณครูดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกขวดนะคะ แล้วคุณครูมีขวดใหญ่ มี มีขวดใหญ่กี่ขวดคะ หนึ่ง สอง คุณครูมีขวดใหญ่สองขวดนะคะ คุณครูนีจะถามว่า คุณครูนีมีรังนกขวดเล็กหกขวด มีขวดใหญ่สองขวด มีขวดเล็กกี่ขวดคะลูก อ่ะ ดูนะคะ ตัวอย่างตรงนี้ เราเอา นี้เอา นี้เหมือนกัน หนึ่ง สอง เหลือกี่ขวดคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเท่าไหร่คะลูก สี่ แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ไงคะ มา ดูก่อน เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือมี มีขวดเล็ก มีขวด ขวดเล็กกี่ขวดคะลูก มีหกขวด แล้วขวดใหญ่ ขวดใหญ่กี่ขวดคะ สองขวด หกลบสอง นะคะ เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ หกลบสอง เท่ากับสี่นะคะ สี่คือคำตอบ สี่คือคำตอบนะคะ เด็กๆ เราก็มาตอบตรงนี้เลยว่า มีขวดเล็กนะคะ รังนกมีขวดเล็ก สี่ขวดค่ะลูก ตรงนี้นะคะ ดูสิคะ เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ครูนีมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ เหมือนตัวอย่างนะคะ เหมือนตัวอย่างตัวนี้เหมือนกันค่ะ ครูน้ำเลี้ยงไก่แจ้หกตัว ให้ครูไอซ์สองตัว ครูน้ำเหลือไก่แจ้กี่ตัว เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ หก ลบ สอง เท่ากับสี่นะคะ แล้วตอบครูน้ำเหลือไก่แจ้สี่ตัวนะคะ ตรงนี้ และคุณครูมีแบบฝึกหัดไว้ให้เราสี่ข้อนะคะ ข้อหนึ่งเรามาดูกันเลย ครูทิพย์ปลูกต้นกุหลาบแปดต้น ครูปาขอซื้อสามต้น ครูทิพย์เหลือต้นกุหลาบกี่ต้น เป็นประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอบครูทิพย์เหลือต้นกุหลาบกี่ต้นคะลูก มาข้อสองนะคะ ข้อสอง ครูโรสมีนักเรียนในห้องเรียนสิบคน ช่วยครูนีเก็บขยะห้องเรียนหกคน เหลือในห้องเรียนกี่คน ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ตอบเหลือในห้องกี่คนนะคะ ข้อสาม เราถัดมาเรามาดูข้อสามนะคะลูก ครูติ๊กมีโบสิบเส้น ผูกให้ครูก้อยห้าเส้น ครูติ๊กเหลือโบกี่เส้น ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ตอบครูติ๊กเหลือโบรัดผมกี่เส้นคะลูก มาข้อสี่เลย ข้อสุดท้ายเลยนะคะลูก ครูนุ่นมีขนมมาเจ็ดชิ้น มีน้ำใจแบ่งปันให้ครูแพทสามชิ้น ครูนุ่นเหลือขนมกี่ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ตอบคุณครูนุ่นเหลือขนมกี่ชิ้นค่ะ คุณครูนีฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวยเสร็จส่งค่ะ บายดังๆเลย louder louder
ค่ะ หนูมี หนูมีเทียนเจ็ดอันค่ะ แล้วก็ไคกี้สามอัน หนูก็จะเอาเทียนมาหนึ่งอัน แล้วก็จับคู่มากับแคนดี้นะคะหนึ่ง สอง สามหนูเพราะฉะนั้นเหลือเทียนที่มีคู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ
แล้วเป็นประโยคสัญลักษณ์ล่ะคะ เขียนเราจะเขียนได้ยังไงคะลูก ประโยคสัญลักษณ์
ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือเจ็ดลบสามค่ะ เท่ากับค่ะ
เก่งมาก very good พายพายโฉตบ
แท่ง มี ยังสี่ยังลบ สามแท่ง
ค่ะ
สี่เทียเยอะกว่า
ค่ะ
เหลือสองครับ
เยี่ยมมาก เป็นประโยคสัญลักษณ์สีเทียน ห้าแท่งลบสองใช่ไหมคะลูก สีเทียนเท่าไหร่คะลูก ถูกต้องค่ะ นะ ทุกคนเข้าใจกันนะคะลูก เรื่องสถานการณ์การลบ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เราทำเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างที่เด็กๆต้องรู้ก่อน ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูลองทำไมถึงให้เด็กๆต้องลองทำก่อน ให้นักเรียนลองทำ ถึงคุณครูมีตัวอย่าง มีตัวอย่างให้พวกเราก่อนนะคะ ตัวอย่างเราได้เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะลูก ส่วนตรงนี้นะคะ การที่เราจะทำเป็นสถานการณ์การลบได้ เราต้องมีอุปกรณ์ แล้วก็เราเป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วเราก็ลบนะคะลูก ส่วนตรงนี้นะคะ
เรื่อง
การลบเหรอ
การลบ
อ่ะ ยายปลูกต้นกุหลาบแปดต้น ออกดอกแล้วสามต้น กุหลาบที่ยังไม่ออกดอกกี่ต้น
ประโยคสัญลักษณ์ แปดลบสาม ชูขึ้นมาแปดลบไปสามเหลือห้าต้น
ตอบ
ตอบ
มีต้นกุหลาบที่ยังไม่ออกดอกกี่ต้น
ห้าต้น
หมูแฮมมีทูน่าอยู่สี่กระป๋อง
แม่เอาไปทำกับข้าวสองกระป๋อง
เหลืออยู่สองกระป๋อง ประโยคสัญลักษณ์สี่ลบสองเท่ากับสอง ตอบทูน่าเหลืออยู่สองกระป๋อง หนูมีขนมอยู่แปดชิ้น แบ่งให้น้องไปสามชิ้น เหลือ ห้าชิ้น สัญลักษณ์ แปดลบสามเท่ากับห้า ตอบฉันเหลือขนมห้าชิ้น ขอบคุณค่ะ
ได้ นะคะ สะอาด สวย เสร็จ ส่งค่ะ วันนี้คุณครูนีขอจบการนำเสนอไปก่อนนะคะ เด็กๆ รหัสมือเราทำกันยังไงคะ ลืมกันหรือยัง มาเรามาทบทวนกันหน่อย สวัสดีค่ะ